ขี้เกียจแยกภาคเว้ย ไหนๆก็ทำแล้ว เอามารวมกันหมดเลยละกัน
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พาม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 พะรำพาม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 พะรำพัมพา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 มพะรำพัมพามพามพาม
ใครโทรมาทำเหี้ยอะไรตอนตี 3เนี่ย คนจะหลับจะนอน
วันนี้ผมจะมาสอนทำข้าวผัดอเมริกากันนะครับ
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
สนใจอยากไปอยู่กับพี่จีนอีกคนนึงไหม ไอ้ขี้ก๊อก โขนของข้า วัฒนธรรมที่เจ้าใช้อยู่ก็ของข้า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ของข้า ไม่ใช่ของเจ้า ไทย งั้นแสดงว่าตัวข้าในตอนนี้ก็เป็นของเจ้าสินะ ปล่อยข้า
ไทย เดี๋ยวนี้ลูกไปอาบน้ำกับพ่อนะ
ครับ
มันดีแท้
พ่อฮะ เราจะไม่อาบน้ำกันแล้วเหรอฮะ
พ่อว่าเราไปอาบน้ำกันที่อื่นดีกว่านะ ข้าได้จับมือสยาม สยามต้องเป็นของข้า
ข้าได้หอมแก้มสยาม
แต่ข้าได้สยาม
3 นาทีต่อมา เร็วยิ่งกว่าเดอะแฟลช
ว่าอะไรนะ ว่าไง ฆ่ามัน
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
นี่รัส พ่อ ขอหน่อยสิ ฮะ หากสยามไม่ทำตามสัญญา เราจะเอาเรือดำน้ำมาบุกสยามทันที
อีดอีดอะ เรือดำน้ำ
ทางเราก็มีแค่มีดปลายปืน จะเอาอะไรไปสู้พวกฝรั่งได้เล่า
อิงับ
เอาอันนี้พากย์ไปยังวะ เฮ้ยมึง อันนี้พากย์ไปยัง ลืม
ไทยซัง คอสเป็นอะไรเหรอ ซอมบี้ฮะ แล้วพี่เสรีไทยล่ะ คอสเป็นชุดอะไร
ชุดที่จักรวรรดิญี่ปุ่นกลัวน่ะ
มันก็ชุดประจำพี่นี่ และพี่จักรวรรดิญี่ปุ่นกลัวอะไร
นี่สยาม ฮะ ข้าเอาเพื่อนรักมาให้
ดีงับ
กลับมาแล้ว เออ ทำไมไม่ใช้เชือกล่ะครับ เดี๋ยวก็หนีไปได้อีกหรอก ใจเย็น มันก็แค่
ฮะ ฝั่งสยาม
ทำไมไม่เอาไอ้นี่ไปด้วย พี่ไปก่อนนะ ไทย เดี๋ยวสิฮะ มีอะไรเหรอ ไทย พี่ไปทำอะไรที่ญี่ปุ่นเหรอฮะ เออ ไม่มีอะไรหรอก
อีกด้านหนึ่ง
ไทยซังเอาอะไรมาให้นะ เห็นกำชับด้วยว่าให้เปิดก่อนไปด้วยสิ จะเปิดแล้วนะ เออ จะเอาไว้บนหิ้งหรือเผาทิ้งดีเนี่ย
มามีดาดา ดูนี่สิ โอ้ เออริส ลูกเน้นหน้าอกของหม่าม้ามากเกินไปหรือเปล่า หนูชอบหน้าอกของหม่าม้ามากเลย หนูอยากจะดื่มนมจากหม่าม้าอีกจัง ลูกโตแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องดื่มของพรรค์นั้นหรอก แต่หม่าม้า หนูยังเห็นป๊าป๊าทำอย่างนั้นตั้งหลายครั้งเลยนะ
เอ๊ะ หืม เออ
โอ้ คาร์ลอส แล้วรูปวาดเป็นยังไงบ้าง
ปล่อยหนูนะ
นี่ครับ แต่ผมจะไม่เรียกมันว่าผลงานที่สมบูรณ์แบบหรอกนะครับ โอ้ มันน่าอัศจรรย์มาก แล้วไหนคุณพ่อล่ะ ตรงนี้ เอ๊ะ อ๊อปล่อยนะ
เฮ้ ปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะ
ในขณะที่แอปเปิลตัวน้อยและงดงามของผมได้หายไปเพราะเหตุผลธุรกิจ และในขณะที่ผมกำลังอยู่คนเดียว และผมกำลังหาใครสักคนเพื่อมาเติมเต็มสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตัวของผม และไม่มีที่ใดที่ดีที่จะรับรองผมในขณะที่ผม
เป็นเกียรติอย่างสูงที่คุณมาที่นี่นะที่รัก และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ฉันได้รับความสูงส่งจากคุณ เพื่อบริการคุณในวันนี้ และฉันรู้ว่าคุณกำลังมองหาสิ่งที่พิเศษอยู่สำหรับคุณในตอนนี้ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ และผมหวังว่าคุณจะชอบมันที่รักของผม
แต่ละอย่างน่าสนใจมาก ดีละ ฉันเลือกได้แล้ว ฉันขอเลือกคุณในบริการวันนี้ละกัน
ฮะ อะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณช่างตลกและมีเสน่ห์มาก งั้นมาฟังความคิดเห็นของผมกันนะ นางฟ้าฝนของผม ผมรักเขา แขกหลายคนที่ได้บริการเขาก็บอกว่าเขาดีเยี่ยม ถ้าคุณต้องการบริการเขา ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ
ไม่ วาเลนติโน ปล่อยเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนั้นไปเถอะนะ
คุณก็รู้ว่าผมต้องการอะไร อย่าหลีกเลี่ยงเวลาที่มันยื้อไม่ได้หรอกนะ
เพราะว่าผมไม่ต้องการรอมันอีกต่อไปแล้ว
ฉันรู้ว่ามันคงรู้สึกแย่ แต่ไม่ต้องกังวลหรอกนะ เพราะฉันสัญญาว่าจะทำให้คุณไม่เสียใจ แต่ฉันก็ไม่สัญญาว่าจะเป็นคนดีหรอกนะ
เออ วาเรน
ฉันหวังว่าฉันจะไม่เสียใจละมั้ง